สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Atchima R T W A Channel นะคะ วันนี้เบียร์จะมาทำอะไร เบียร์จะมาบอกวิธีที่เบียร์ทำความสะอาดหนังหน้าของตัวเบียร์เอง คือเบียร์จะใช้ผลิตภัณฑ์ สามผลิตภัณฑ์ด้วยกันในการทำความสะอาดเหมือน คือ ไม่รวมขั้นตอนการล้างหน้านะ แต่ว่าเหมือนแบบเอาเมคอัพออกจากหน้าเบียร์ด้วยวิธีการใดบ้างนะเนาะ โอเค ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เบียร์อินมากๆในการใช้แต่ละตัวเดี๋ยวเบียร์จะอธิบายเข้าไปในวิธีการเอาเมคอัพออกของ ล้างเมคอัพออกจากหน้าเบียร์ด้วยเนาะ อันแรกที่เบียร์ใช้ชอบใช้จริงๆคือสำลีของ Evergreen White Rabbit Cotton Pad เป็นสำลีบริสุทธิ์ปราศจากสารเรืองแสงนะ อันนี้จะเป็นแพดที่แบบว่านี่ ที่เบียร์ชอบใช้คือชอบเพราะมันหนาแล้วก็นุ่มมากๆ อันนี้จะเป็นไม่ได้เป็นเหมือนแบบ รีดด้านข้างรีดขอบไม่ได้รีด คือเบียร์ชอบแบบไม่รีดขอบเนี่ย เออ โอเค อันแรกเลยที่เบียร์ชอบทำความสะอาดหน้า โอเค ใช้สำลีเนาะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในการที่เบียร์จะลบเมคอัพออก อันแรกเลยที่เบียร์ใช้คือของ Loreal Paris Demo Derma Dermo Expertise Gently Lip and Eye Makeup Remover for Waterproof Makeup ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมาก ราคาไม่แพง ใช้นานลืม เออ แต่แล้วคือเขาจะมีเหมือนแบบเป็น oil base นิดนึงนะ คือตัวน้ำมันแล้วก็ตัวแบบสีฟ้าๆเป็นน้ำๆอ่ะ เออ ก่อนใช้ก็ เขย่าก่อนนะ โอเค <coughs> เอามา เบสก็จะเท คือเบสค่อนข้างจะ ไม่ คือให้มันชุ่มนิดนึง แต่ไม่ชุ่มจนโอไหลเยิ้มไหลย้อยอย่างเงี้ยนะ เออ ประมาณเนี้ย แล้วเบียร์ก็จะ แปะลงไปที่ตา นี่ ทิ้งไว้ คือพยายามแบบกดกดด้วยนะ เออ กดกดตรงแบบไม่ได้กดแรงลงไปนะ ค่อยๆกด ค่อยๆกดให้ไปถึงแบบ เออ ขนตา อายไลเนอร์ที่เราใช้ คือเบียร์พยายามจะลดขั้นตอนในการจะแบบ ถูบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือโดยการแช่ไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆ เช็ดลงมา เห็นไหม คือมันออกมาค่อนข้างดีเลยนะ เออ ตัวนี้คือแบบ ของเขาดีจริงๆ แล้วเราก็มาเก็บตก ตัวอื่นๆเนาะ ที่แบบ ยังค้าง อยู่ที่ ตาเรา ส่วนของอายไลเนอร์เนี่ย จะค่อนข้างเช็ดออกยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะเขียนเข้าไปลึกนิดนึง มาสคาร่าก็ ก็ยากนิดนึง แต่คือก็ค่อยๆไป ค่อยๆแบบเช็ดออกไป นี่ แล้วคือมันก็ออกค่อนข้างดีนะ ดูสิ เออ เสร็จปุ๊บ เบียร์กลับด้านอีกด้านหนึ่งเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองสำลีเขย่า เติมเติมอีกหน่อยหนึ่ง เพราะมันก็มี product ที่เหลือเนาะ นี่เลย โอเค ตาเราเกลี้ยงแล้วใช่ไหม เบียร์ก็จะใช้สำลีอีกแผ่นหนึ่งเช็ดปาก ก็คือใช้ตัวเดิมตัวนี้แหละ หยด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 นี่ เท่านี้ ก่อนจะเช็ดปาก ขอเช็ด เช็ดตาอีกรอบนึง make sure ไง แม้ก็ยังมีออกมาบ้าง นิดหน่อย เล็กน้อย หลังจากนั้นก็เช็ดคิ้ว เช็ดคิ้วตัวเอง มาเช็ดคิ้วออกมา ยังไม่พอ กลับด้านจ้า เช็ด เช็ดปาก อืม โอเค ปากออกแล้วเนาะ แล้วก็ Product ต่อมาในการเช็ดเครื่องสำอางอีกตัวหนึ่งของเบียร์ ใช้สำลีอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นใหม่นะ สะอาด ตัวที่เบียร์ใช้ตอนนี้ คือเบียร์เพิ่งเปลี่ยนมาได้สักสองอาทิตย์แล้ว แล้วก็รู้สึกประทับใจอยู่นะ ตัวนี้คือ Aqua plus series Purifying cleansing water Remove Impurities Excess Oil and Makeup for Face and Eye นี่ ตัวนี้เลย คือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ แต่แบบเหมือนไปวัตสัน แล้วเขามีเคาน์เตอร์ตัวเนี้ย แล้วพี่คนนี้ก็มาแนะนำนู่นนั่นนี่ แล้วก็อืม ลองก็ได้ เอามาลองดู เออ คือใช้แล้วประทับใจนะ เหมือนช่วงหนึ่งที่เบียร์จะเป็นสิว เหมือนจะมีประจำเดือนอะไรเงี้ย สิวก็จะขึ้นเยอะนิดนึง เป็นสิวอักเสบบ้างหรืออุดตันบ้างอะไรเงี้ย แล้วคือตัวนี้คือ เออ ดี ดีอยู่ ราคาไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้คืออยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท ห้าสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าซื้อขวดใหญ่เลยอ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย บาทประมาณเนี้ย เออ นี่ก็คือเบียร์ก็จะค่อยๆเช็ด เช็ด คืออาจจะต้องใช้ สองทีแล้วนะ คือตรงนี้ทำไมถามว่า ในเมื่อเขาบอกว่าตัวนี้ก็สามารถเช็ด ตาก็ได้ เช็ดได้ทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมไม่ใช้ คือต้องบอกก่อนนะว่าแบบ คือเบียร์ก็ยังมีความเชื่อเดิมอยู่นะว่า ว่า อืม ของที่มันเป็น Makeup Remover อะไรที่เป็น Water Base อะ มัน มันทำความสะอาดไม่หมดแน่นอนอะเออ ในความรู้สึกอะนะ เพราะว่า เออ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบบเหมือน water base มากกว่า ใช้อีกแผ่นหนึ่ง นี่ เช็ดต่อจ้า คือ make sure ว่าอะไรมันจะเกลี้ยงนะ คือที่เบียร์ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ โอ้เราใช้สำลีเยอะ แล้วก็เป็นขั้นที่เหมือนแบบเราต้องเอาสำลีถูหน้าเยอะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยดีกับผิวหรอก โอเค ตัวสุดท้ายที่เบียร์จะใช้คือตัวนี้เขาบอกว่าของ Aqua plus series เนี่ย คือใช้เสร็จปุ๊บก็ให้ไปล้างหน้า แล้วก็ใช้โฟมปกติที่เราใช้ คือเขาไม่ได้แนะนำว่าเฮ้ยต้องใช้โฟมของเขานะจะดีนู่นนั่นนี่เนี่ย ก็แนะนำให้ลองตัวนี้เลยอะเออ ซึ่งแบบมันก็ดีนะ เออ แต่ว่าเบียร์จะไม่ได้ล้างหน้าเลย เบียร์จะใช้ Bioderma อันนี้คือ Bioderma นะ คือเบียร์ซื้อขวดมาเปลี่ยน คือซื้อมาเติมขวด ขวดที่มันแบบปั๊มปั๊มเอาอย่างเงี้ย มันจะประหยัดกว่าการที่เราเทออกจากขวดเลยอะเออ เพราะว่าเทขวดออกจากขวดเลยเหมือนเรา control ไม่ได้ว่าปริมาณเท่าไหนที่เราต้องการอะไรเงี้ย แต่คือการที่เราปั๊มปั๊มออกจากขวดเงี้ย เฮ้ยมันดีอย่างหนึ่งนะ มันประหยัดประหยัดขึ้นเยอะ อืม เบคก็จะเช็ด เช็ดทั่วหน้าอีกทีหนึ่ง คือตัวเนี้ยแบบเป็นตัว อ๋อ ที่เบียร์ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ย ให้ตายเถอะ หน้าฉันไม่สะอาด หน้าฉันไม่เกลี้ยง ดูสิ เหมือนเขาเคลมว่ามันเหมือนการ ล้างหน้าโดยไม่ต้องใช้น้ำอะแต่เราก็ยังรู้สึกมันไม่สะอาดนะ แต่ว่ามันให้ความแบบเบาหน้าจริงๆ โอเค นี่ก็คือ วิธีการแบบที่รูทีนที่เบียร์เอาเมคอัพออกจากหน้ายังไง ล้างเมคอัพยังไง แล้วก็เนี่ยคือหลังจากนี้ปุ๊บเราก็ไปใช้โฟม ซึ่งโฟมที่เบียร์ใช้อยู่ตอนนี้คือของฮาดะลาโบ ตัวนี้เลย อืม เสร็จปุ๊บก็ เสร็จละ แล้วก็บำรุงของเราตามปกติ ก็หวังว่าจะเป็นทริคหรือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังมองหา Makeup Makeup Remover หรือวิธีการแบบ เออ เอาเมคอัพออกยังไงกับหน้าของแต่ละคนนะเนาะ ซึ่งวิธีการของเบียร์ก็คือจะใช้แค่แบบ สาม product ตอนนี้ที่เบียร์แบบกำลังอิน แล้วก็หวังว่าเพื่อนคงจะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจของเพื่อนๆบางคนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วมาดูกันว่าเบียร์จะ เอาอะไรมารีวิว สวัสดีค่ะ บาย.